Let it be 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 อ่ะอย่าไปต่อท่อนอื่นนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและนะคะต้องบอกว่าและกูจะนำรู้เรื่องที่กูรู้นำมาถ่ายทอดให้มากที่สุด สโลแกนใหม่สโลแกนใหม่นะคะสโลแกนใหม่เพื่อที่จะบอกว่าคลังความรู้ตอนนี้มาเยอะมากนะคะทั้งสายวิทยาศาสตร์ทั้งสายนะคะความเชื่อทั้งสายนะคะกฎนะคะสากลพลังจักรวาลทั้งหลายแหล่มาหมดเลยนะคะสายวิทยาศาสตร์ก็มีนะคะสายการที่แบบว่าทำอย่างนี้และได้อย่างนั้นมาหมดครบหมดครบหมดครบหมดนะคะแต่ทุกสายทั้งหมดนี้ยืนยันกันหมดเลยวันนี้ไม่ได้ท่านั่งนะจ๊ะท่ายืน <laughs> ยืนอยู่กลางทะเลนะคะคือทะเลกระสอบกับทะเลนะคะเอามาพูดถึงคำยืนยันนิดนึงนะคะทุกสายนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนครูรู้ครูคนไหนโค้ชครูคนไหนนะคะโอ้โหน้องน่ารักมากเลย <laughs> นะคะโค้ชครูคนไหนนะคะก็บอกเสียงเดียวกันว่าคิดบวก คิดดีเป็นพลังที่จะทำให้เราเดินไปต่อนะคะและเมื่อไหร่ที่นะคะฝึกคิดบวกไว้เยอะๆนะคะมันจะเป็นเส้นทางประจุดไปพบความสุขทันที สุขก่อนเมื่อคลื่นความสุขมาความสำเร็จมันจะเปิด นี่คือกุญแจสำคัญและอยากมาบอกกับทุกคนด้วยความรักนะคะวันนี้ จี้ไปทำนะคะเวิร์กช็อปในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ day วันนี้เด็ดมากๆใครอยากไปดูเข้าไปเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยตามด้วย2021ยกย่องเกียรติของปี2021ไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นปีที่เราเนี่ยนะคะใช้ช่วงเวลา ที่ล็อกดาวน์นะคะแล้วก็มาปรับเปลี่ยนชีวิตดังนั้นเราจึงนะคะได้ความรู้ช่วงระหว่างล็อกดาวน์อย่างมหาศาลมโหระทึกคลึกโครมนะคะมโหระทึกคลึกโครมก็คือมันเยอะมากเพราะที่เราต้องรู้เนี่ยรู้อะไรก็ไม่สู้รู้เรื่องชีวิตตนเองนะคะรู้อะไรก็ไม่สู้รู้ชีวิตตนเองตอนนี้เหลือวิธีการถ่ายทอดให้กับเยาวชนนะคะให้กับชนรุ่นหลังที่จะไม่นะคะสืบสายทายาทอสูร <laughs> ทายาทที่เข้าใจผิดนะคะว่าอารมณ์นะคะที่แสดงออกมันเป็นเรื่องกาตัวกำหนดอนาคตเรานะคะวันนี้มีสีสันมีพลังงานมีน้องๆนะคะมาร่วมเข้านะคะในเรื่องราวของกล้องเราด้วยนะคะ เป็นเรื่องของพลังงานนะคะว่าความเป็นจริงเนี่ยเรา ไม่ได้ถูกนะคะอธิบายให้รู้หรือหาคนที่รู้จะอธิบายให้เราฟังแล้วเราไม่ค่อยฟังจะไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้เอาเป็นว่ามันไม่ถึงเวลาใครก็ไม่ได้ฟังหรือถ้าฟังก็ไม่รู้เรื่องนะคะหรือถ้าฟังก็ยังไปปิดอีกอันนี้เป็นเรื่องราวที่ตัวจี้เองก็เคยเป็นมาก่อนนะคะก่อนโควิดจะมาเรื่องแบบนี้เหรอโหโหนะคะ มันก็เป็นอารมณ์อีกฟีลหนึ่งนะคะแต่หลังโควิดมามันเป็นเรื่องที่ต้องรู้ต้องรู้ต้องรู้แล้วรู้ว่าเฮ้ยมันง่ายอ่ะเฮ้ยมันไม่เรื่องยากเลยที่จะทำตัวเองจูนกับสภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงของชีวิตตนเองนะคะใครที่ไปตามดูในเรื่องของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยจะเห็นเวิร์กช็อปวันนี้ก็ใช้หลอดไฟมาหลอดนึง ก็นะคะตอนนี้ก็คือว่าให้เรารู้นะคะว่าชีวิตเราคือแสงสว่างแสงสว่างเพราะเราลงมานะคะในกายภาพตรงเนี้ยในกายของเราเนี่ยก่อนที่จะมีกายเนี่ยเรามีดวงจิตก่อนดวงจิตมานะคะจุติก่อนนะคะนี่เป็นเรื่องราวของ แรกเริ่มเดิมทีก็คือความสว่างไสวจากบุญบารมีที่เราสั่งสมนับชาติมิถ้วนจึงมีโอกาสมาเกิดเป็นเจ้าของร่างกายของใครของมันนะคะซึ่งนะคะแล้วแต่ใครจะสะสมยังไงมานะบางคนเป็นนางงามจักรวาลนางสาวไทยเป็นดารานะคะแล้วก็เป็นอะไรเยอะแยะมากมายมันเป็นเรื่องของนะคะจำแนกมาจากบุญกรรมจากอดีตนะคะเมื่อเราได้กายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรามาฝึกใหม่ ให้เรามาฝึกใหม่พอมาฝึกใหม่เสร็จปั๊บนะคะมันเป็นเรื่องราวของจุดสตาร์ทที่ทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันก็คือมีความเป็นประภัสสรก็คือมีความบริสุทธิ์ คุณลงมาเกิดบนโลกเนี่ยโลกต้อนรับคุณเพราะคุณคือความบริสุทธิ์ แต่โลกใบนี้นะคะเป็นโลกที่วางนะคะสิ่งของข้าวของนะคะทุกสิ่งทุกอย่างสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดให้คุณมีนะคะเสรีภาพของเจตจำนงเสรีเห็นไหมเขาใช้ว่าเจตจำนงเสรีก็คือว่าไม่บังคับว่าให้คุณไปทางที่เขาต้องการเขาคือใครอีกแล้วนะก็คือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะว่า แท้จริงแล้วเนี่ยจิตเราอะแต่ละคนอะมีความปรารถนาและต้องการไปจุดที่สูงสุดของมิติของชีวิต ส่วนนี้น่ะต้องเรียนรู้ต่อไปนะคะแต่นะคะโลกใบนี้จับวาง ข้าวของสถานการณ์ นะคะทุกอย่างเนี่ยเรียงรายตลอดชีวิตให้เราเป็นผู้เลือกเขาถือว่าเขาอีกแล้วนะคะ ผู้ที่สร้างโลกอันนี้นะคะที่มีเจตจำนงในการที่จะให้เราเติบโตนะคะด้านทางด้านจิตวิญญาณให้เรามาเรียนรู้กับนะคะโรงเรียนประจำโลกใบนี้แล้วมีสนามเด็กเล่นให้ทุกคนเล่นนะคะเล่นอย่างเพลิดเพลินนะคะแล้วแต่ใครจะเล่นหรือไม่เล่นบางคนเห็นของเล่นนะคะยังนั่งหงิกใส่ของเล่นเลยนะคะก็คือไม่ได้รู้ว่าคุณค่าของการเล่นสนุกเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์มันดีอย่างไร เห็นไหมเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์เขามีการค้นพบแล้วมีการทำงานวิจัยมีการค้นพบมีการทำงานวิจัยนะคะว่าถ้าอารมณ์ดีนะคะมันจะทำให้ร่างกายนะคะผลิตสารดีๆตั้งแต่สมองนะคะหลั่งสารดีๆตามท่าทางการ action จึงมีศาสตร์ NLP เนี่ยนะคะก็คือว่า ลึกๆเนี่ย NLP เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้คนประสบความสำเร็จได้เพราะเป็นวิธีการฝึกท่าทางนะคะฝึกท่าทางแห่งความสำเร็จฝึกท่าทางที่มันสอดคล้องกับว่าเมื่อคุณทำท่านี้นะคะวิทยาศาสตร์บอกว่าร่างกายคุณจะหลั่งสารเคมีแบบนี้ให้คุณและก็นำนะคะอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยไปอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงๆนะคะมันเป็นการใช้ action นะ action นะคะ นะคะสังเกตสิคนที่ประสบความสำเร็จไม่มีใครมาเดินห่อห่อเหี่ยวเหี่ยวหน้าตกนะคะ เข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยศาสตร์ของการที่แบบว่าที่จะใช้ชีวิตมันคือศาสตร์และก็ศิลป์ เราไม่ได้ชีวิตมาร่างกายมาเปล่าเปล่าเปรี้ยวเปรี้ยวไม่ใช่สิเปล่าเปล่าปรี้ปรี้ <laughs> เราได้ร่างกายมามันมีปริศนาว่าให้เราไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดของชีวิตนะคะดังนั้นนี่แหละเราถึงได้เจอกันใครมาเจอกันนะคะก็ถือว่าถึงเวลาที่คุณจะได้นะคะในเรื่องราวของประสบการณ์ที่เอามาถ่ายทอดเอาไปหาข้อมูลเพิ่ม อย่าเชื่อทั้งหมดนะคะเพราะว่าตัวจี้เองเนี่ยฟังที่ไหนที่ไหนที่ไหนจี้ก็หาข้อมูลเพิ่มจนกระทั่งมันกลายเป็นตกผลึกโอ้หลายที่หลายหลายที่พูดมาแล้วมันตรงกันนะคะหลายหลายที่พูดมาแล้วมาตรงกันจึงมาบอกพวกเราแล้วนำมาปฏิบัติไม่ใช่ว่าเอามาพูดพูดพูดแล้วตัวเองไม่ปฏิบัติไม่ใช่นะคะไม่ใช่คนนั่งเขียนเขียนนะคะหรือไปอ่านหนังสือตรงไหนที่อ่านแล้วไม่เข้าใจและยังไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้เอามาพูดกับพวกเรานะคะเพราะชีวิตเป็นเรื่องล้อเล่นไม่ได้ชีวิตคือความศักดิ์สิทธิ์นะคะจิตวิญญาณและพลังงานของตัวเราคือมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะดังนั้นเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ในตัวทุกคนเข้าใจไหมคะพระพุทธองค์ก็ทรงให้เราเป็นผู้ที่นะคะต้องนะคะ อัตหิอัตโนนาโถอย่างที่บอกตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเพราะว่าเป็นเรื่องราวว่าความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวตนของเรานะคะดังนั้นใครที่พึ่งพาตนเองทั้งกายทั้งจิต 24 ชั่วโมงแม้ยามหลับแม้ยามตื่นนั่นแหละนะคะเป็นเรื่องราวของการทำหน้าที่แล้ว และหลังจากนั้นนะคะศาสตร์ของธรรมชาติเนี่ยศาสตร์ของธรรมชาติแห่งเนี้ยที่มาทะเลทุกวันเนี่ยนะคะ คลื่นกระทบฝั่งอ่ะมันไม่ได้บีแบบว่าเฮ้ย หยุดกระทบฝั่งตอน 3 ทุ่ม พรุ่งนี้เช้ามาใหม่นะพวกเธอนะคะเธอจะมาเที่ยวทะเลนะพรุ่งนี้เช้าเธอมาใหม่นะเดี๋ยวฉันกระทบฝั่งให้เธอดูตอน 9 โมงเช้า ก็ไม่มีนะคะเพราะอะไรคลื่นกระทบฝั่ง 24 ชั่วโมง กระทบอยู่นั่นน่ะนะคะมีทะเลขึ้นทะเลลงน้ำทะเลขึ้นนะคะทะเลลงแต่กระทบฝั่ง 24 ชั่วโมงว่าแล้วก็กระทบฝั่งต่อเข้าใจไหมคะนี่คือความเป็นธรรมชาติแม้กระทั่งอากาศที่แบบเยอะแยะมากมาย ตอนนี้นะคะประชากรของโลกนะคะกรุณาพกและก็อะไรนะพกและก็ตุนลมหายใจเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า 9 โมงเช้าจะมาเปิดให้บริการใหม่ตอนนี้ตอนกลางคืนกรุณาใส่สายท่อออกซิเจนก็ไม่มีเข้าใจไหมคะ อากาศก็เสิร์ฟมนุษย์เข้าไป 24 ชั่วโมงตลอดระยะเวลาเข้าใจไหมคะนี่คือความเป็นธรรมชาติธรรมชาติเขาไม่เคยหยุดยิ่งเขาไปของเขาอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลาและตลอดเวลา confirm นะคะดังนั้นในตัวเราอารมณ์และความรู้สึกกลไกในร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันที่นะคะผู้รู้สัพพัญญูนะคะทั้งหลายตรัสรู้และก็รู้และก็ถ่ายทอดในเรื่องราวทำยังไงให้มนุษย์มีความสุขก็เรียนรู้จากธรรมชาติแบบนี้แหละ มันเรียบง่ายแบบนี้แหละเอาไปใช้แบบเรียบง่ายนะคะก็คือว่าคิดบวกอย่าคิดเป็นช่วงๆ ช่วงๆกับหลินหุ้ยเป็นไงมั่งฮึนะคะช่วงๆกับหลินหุ้ยก็นะคะก็เป็นหมีที่โด่งดังก่อนหน้านี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าคิดเป็นช่วงๆนะคะบางทีมันไม่ได้เกิดผลอะไรกับเราเข้าใจไหมคะเพราะพลังงานมันต้องทำอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันคิดบวก5นาทีฉันคิดลบ1นาทีฉันคิดบวก5นาทีฉันคิดลบ3นาทีฉันคิดบวก5นาทีฉันคิดลบ10นาทีฉันคิดบวก1นาทีฉันคิดลบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องเราเอาเข้าไปลูปเดิมลูปเขาเรียกลูปเดิมนะคะลูปเดิมนะคะดังนั้นในเรื่องของการที่เราจะนะคะไหลโฟไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติของโลกใบนี้มันก็คือเราต้องตัดสินใจที่จะเลือกข้าง อะไรล่ะจี้ข้างแห่งความสุข <laughs> อะไรที่เป็นความสุขนะคะคิดบวกนะคะเพราะว่าทุกวิทยาศาสตร์นะคะทุกแนวทางทุกครูบอกอย่างเดียวนะคะว่าคิดบวกแล้วดีขึ้นนะคะเริ่มต้นจากความคิดเสร็จเรียบร้อยก็มาใส่ในเรื่องของความตระหนักในสภาวะจิตว่าเรารู้สึกดี รู้สึกดียิ่งใหญ่กว่าคิดบวกเพราะคิดจากเป็นเรื่องสมองแต่รู้สึกมาจากใจนะคะรู้สึกนะมาจากใจคิดมาจากสมองถ้าทั้งสมองทั้งใจทำงานสามัคคีกันนะคะร่วมทางเดินไปในทางที่ดีรับรองว่าพี่น้องทุกคนมีความสุขหมดนะคะโลกใบนี้สันติสุขหมดนะคะมีแต่เรื่องโอ้ยสุขสันต์นะคะตอนนี้ชายหาดก็เต็มไปด้วยคลื่นพลังงานความสุขค่ะเพราะอะไรตอนนี้นะคะแต่ละคนนะคะอยู่ชายหาดก็สนุกสนานนะคะด้วยการเล่นกีฬาการนั่งชมนะคะทะเลการชมคลื่นการนอนเล่นชายหาดคือเป็นกิจกรรมที่ส่งผลอารมณ์นะคะทำให้แถวๆนี้จึงมีสภาวะอารมณ์คลื่นพลังงานดีๆและมีความสุขนะคะที่ถึงชอบมาไลฟ์สดทะเลเพราะว่า มันให้ความรู้สึกที่มันเป็น ความรู้สึกที่มันเป็นแบบสดชื่นนะคะเลยอยากเอาทะเลมาฝากทุกวันทุกวันนะคะเมื่อวานเนี่ยแตะทะเลไม่ได้เลยเพราะว่าแน่นขนาดนะคะแต่วันนี้เดินเดินมามีพื้นที่ตรงนี้ เป็น social distancing ที่ไม่มีใครนะคะ มาแบบว่า เขาเรียกว่าทำให้จี้ไปรบกวนเขา <laughs> คือจี้อยากจะใช้เสียงใช่ไหมจี้ก็เกรงใจนะคะว่าแต่ละคนแต่ละท่านมาไกลนะคะแล้วก็ต้องการมาพักผ่อนมาฟังเสียงเราแล้วบางทีแบบว่าอาจจะเป็นการรบกวนเขานะคะก็เลยหาพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่นะคะ social distancing แล้วเพื่อที่จะ มานะคะนำ feel บรรยากาศของทะเลมาให้ทุกๆคนทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจในเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องนะคะแล้วอย่างที่บอกว่าวันนี้ใส่หัวข้อตรงนี้ไว้เป็นการันตี confirm ว่านะคะในเรื่องราวของ แนวทางในการที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะเริ่มต้นด้วยการที่มองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ดีนะคะอย่าไปสะสมเลยไม่มองโลกในแง่ร้ายนะคะถึงแม้ว่ารู้ว่าการมองโลกในแง่ดีมันดีแต่เชื่อไหมว่าบางทีนะคะอารมณ์ความรู้สึกมันดีดขึ้นนะคะอยากสะใจ อยากสะใจนะคะได้วีนและสะใจนะคะ ทั้งที่รู้ว่าผลกระทบของการวีนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาก็ยังอยากสะใจอยู่ไม่รู้เพื่ออะไร อันนี้เป็นบ่อยนะคะแต่ตอนนี้เริ่มที่จะถอนนะคะแต่ก็ยังโดนที่นะคะ ลูกชายนะคะเพราะว่าจี้ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงของ feel ก่อนหน้านี้จี้ใช้อารมณ์ค่อนข้างแบบว่าเบอร์ใหญ่นะคะเบอร์ใหญ่เพราะเราไม่รู้จักในเรื่องราวของนะคะความรู้ชุดนี้เราจึงใช้ชีวิตแบบนะคะ อยู่ในนะคะอยู่ในคลื่นที่ค่อนข้างจะเสี่ยงในการที่ไร้ความสุขนะคะไม่มีเสี่ยงผิดกฎหมายหรืออะไรเพราะกฎหมายบอกว่าคุณจะอยู่อารมณ์ไหนก็เรื่องของคุณนะคะชีวิตเป็นของคุณกฎหมายก็ไม่เข้ามายุ่งในสภาวะอารมณ์เพียงแต่ว่าอย่าไปนะคะกระทบกับบุคคลอื่นเท่านั้นเองเข้าใจไหมคะนอกนั้นต้องรับผิดชอบตัวเองคุณจะสุขจะทุกข์ก็เป็นเรื่องราวของ ปัจเจกบุคคลเป็นอำนาจสิทธิ์นะคะเบ็ดเสร็จเป็นนะคะเขาเรียกว่าเจตจำนงเสรีของมนุษย์นะคะเจตจำนงเสรีของมนุษย์ธรรมชาติจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวดังนั้นหลายๆคนที่กำลังอยากจะ จูนพลังงาน อยากจะเข้าถึงนะคะในเรื่องของกระแสธรรมชาติถ้าคุณไม่มีจิตนะคะสั่งอนุญาตให้นะคะดินน้ำลมไฟหรือพลังงานภายนอกนะคะมาเชื่อมโยงต่อคุณนะคะเท่ากับว่าพลังงานภายนอกก็ไม่กล้าเข้ามา ล่วงล้ำพลังงานที่คุณมีเพราะว่ามีข้อตกลงแบบที่ไม่ต้องเขียนและไม่ต้องเซ็นอะไรเขาเรียกว่ามารยาทของการใช้ชีวิตสนามพลังงานถ้าไม่มีเจตจำนงเสรีอนุญาตให้พลังภายนอกเข้ามาเชื่อมพลังภายในได้นั่นก็เท่ากับว่าเราก็ใช้พลังงานภายในของเราแม้จะฝึกฝึกไปบางทีอาจจะไม่ได้มีพลังภายนอกเข้ามาส่งเสริมและยังไม่ได้อะไรก็อย่าแปลกใจเพราะเรายังไม่อนุญาตนะคะเราไม่อนุญาตไม่มีใครหน้าไหนเข้ามาในสนามพลังงานเราได้อันนี้เขาเรียกว่าเจตจำนงเสรีของการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะพลังงานมีมารยาทมากนะคะ พลังงานมีมารยาทมากและเป็นจิตวิญญาณชั้นสูงที่ไม่ต้องมาแสดงตัวตนให้ทุกคนเห็นแต่ทุกคนควรจะสัมผัสและรู้ได้ว่าตัวคุณเองคือจิตวิญญาณเช่นเดียวกันแต่เราต้องฝึกนะคะฝึกเพื่อให้จิตวิญญาณที่มีอยู่เนี่ยนะคะมีในเรื่องของพลานุภาพมีจิตที่เป็นกำลังและก็จิตที่เป็นกำลังนั่นแหละจะพาชีวิตนะคะข้ามผ่านทุกร้อนหรือนะคะสถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่คุณต้องการให้ชีวิตไปสู่ในด้านดีได้ทั้งหมดอย่ามัวจมอยู่กับด้านลบๆลายๆเป็นการทำร้ายตัวคุณอีกเลยนะคะวันนี้ด้วยความรักนะคะ ตัวจี้เองก็มาทุกวี่ทุกวันนำในเรื่องของข้อมูลและประสบการณ์รวมทั้งนะคะหลักฐานการเปลี่ยนแปลงชีวิตมาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูทุกวันทุกวันว่าเรามีนะคะในเรื่องราวชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีความรู้ที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็มีเส้นทางที่เราจะไปอย่างสวยงามมากขึ้นตอนนี้ก็แพลนในการเขียนหนังสือสำหรับปี 2022 เป็นที่เรียบร้อยนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะออกเล่มแรกให้ก่อนไปเลยนะคะเพราะว่าจะเป็นเรื่องของคัมภีร์เทวดา 2022 คัมภีร์เทวดามีหลายเล่มละหลายๆคนก็จะเขียนนะคะแต่ยุคนี้ 2022 เราจำเป็นที่จะต้องมีหนังสือที่เป็นคู่มือนะคะแบบทุกบ้านนะคะแล้วก็นำนะคะนำในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ของการเชื่อมโยงการใช้ชีวิตเชื่อไม่เชื่อไม่ต้องลงศรัทธาลึกแต่ถ้าปฏิบัติแบบนี้แล้วก็พลังงานมันเกิดมันจะช่วยทำให้ทุกคนนะคะเข้าสู่ภาวะของการรู้จักตัวตนที่แท้จริงด้วยนะคะวิถีของคุณเองไม่มีใครนำพาให้คุณเข้าไปโลกส่วนตัวของคุณได้ดีเท่าตัวคุณเองดังนั้นวิธีการนะคะแนวทางก็เป็นเรื่องราวที่นะคะผู้รู้ต่างๆต่างก็นะคะนำแนวทางเหล่านี้ทั้งฝ่ายวิทยาศาสตร์ทั้งฝ่ายจิตวิญญาณนะคะก็นำแนวทางเหล่านี้มาเพื่อที่จะให้มวลมนุษยชาตินะคะได้ใช้กันนะคะดังนั้นจงเอาโอกาสตรงนี้เอาไปใช้นะคะกับชีวิตของคุณค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะดีมากๆถ้าคุณหยิบไปใช้ก็เหมือนกับว่า มีอาหารชั้นเลิศนะคะเสิร์ฟอยู่บนโลกใบนี้นะคะถ้าเราคว้ามากินนะคะมันก็ดีต่อสุขภาพเราเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะมันเป็นวันอาทิตย์นะคะไลฟ์สดสั้นๆแค่นี้นะคะอยากพักผ่อนเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปเขาพระตำหนักนะคะแล้วก็เดินออกกำลังกายเพราะวันนี้ทานอาหารเยอะมาก อิ่มฟินเวอร์นะคะแล้วก็อยากออกกำลังกาย relax นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะจงดูหัวข้อนะคะของไลฟ์ไว้แต่ละไลฟ์แต่ละหัวข้อเป็น key สำคัญให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตเสมอค่ะมาเพื่อเป็นนะคะหลักฐานมาเพื่อให้คุณได้มีประเด็นนะคะกับหัวข้อไลฟ์ในการเอาไปใช้กับชีวิตในปัจจุบันนะคะชีวิตของแต่ละคนก็ไม่แตกต่างกันนะคะดังนั้นหัวข้อแต่ละหัวข้อจึงเป็นเรื่องราวที่ตกผลึกอยากให้ทุกคนรู้ว่าแนวทางชีวิตมันมีทางเลือกมันมีทางไปและมันมีทางสดใสมีความหวังให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย